สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนณวัฒน์ประกาศช่วยนักศึกษาโดนตำรวจเตือน ฝากแซบถึงสสคนดังราชบุรี จากกรณีดราม่าตำรวจเตือนนักศึกษาเปิดหมวกหาเงินส่งตัวเองเรียนว่าให้เบาเสียงลงหน่อยและได้โพสต์ลงในเพจสถานีตำรวจภูธรเมืองราชบุรีเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน 2564 ที่ผ่านมา กระทั่งต่อมาทางเพจสถานีตำรวจภูธรเมืองราชบุรีได้ออกมาชี้แจงในโพสต์ดังกล่าวเป็นหน้าที่เมื่อตำรวจได้รับแจ้งก็ต้องไปตรวจสอบแต่หลังจากนั้นชาวเน็ตก็เข้ามาถล่มซ้ำสถานีตำรวจภูธรเมืองราชบุรีฟังไม่ขึ้นครับคุณรู้หรือไม่ว่าน้องเขาจะรู้สึกยังไงถ้ามันมีกฎหมายเรื่องเสียงก็ต้องแจ้งในพื้นที่หรือให้น้องได้รู้ว่าควรใช้เสียงขนาดไหนแล้วที่ดังมันดังขนาดไหนครับตำรวจทำตามหน้าที่อันนี้ถูกครับแบ่งๆกันไปนะครับอีกท่านบอกว่าเข้าใจตำรวจค่ะคนทำตามหน้าที่แต่คนแจ้งดูเยอะไปเป็นต้นนอกจากนี้บนเฟซบุ๊กของณวัฒน์ อิสระไกรศีลได้ออกมาพูดถึงข่าวที่เกิดขึ้นพร้อมประกาศช่วยเหลือนักศึกษาเปิดหมวกรายนี้บอกว่าจะมอบเงินให้ 10,000 บาทพร้อมฝากถึงสสราชบุรีคนดังให้ดูแลคนในจังหวัดด้วยโดยได้ระบุข้อความว่าการดิ้นรนเพื่อการศึกษาเราต้องให้โอกาสเพราะในยุคนี้คนไทยทุกคนลำบากกันทั่วหน้าในฐานะผมเป็นคนราชบุรีใครรู้จักน้องคนนี้ให้ติดต่อกลับมาที่ผมครับขอมอบทุนการศึกษาให้ 10,000 บาทติดต่อได้ที่ @ณวัฒน์คนราชบุรีต้องช่วยกันครับสสรักป่าไม้และอย่าลืมรักดูแลประชาชนในจังหวัดด้วยนะครับจากนั้นก็ได้โพสต์ภาพสลิปบอกว่าน้องติดต่อมาหาแล้วและได้โอนเงินให้น้องเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณครับ